คลิปนี้ผมยกให้เป็นคลิปที่พิเศษที่สุดคลิปหนึ่งสำหรับผมเลยครับ ผมบ่เคยเห็นอิหนูน้อยแต่งหน้าแต่งโตลุคนี้จักเที่ยเลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออิหนูน้อยสะกดใจผมจนว่าผมนั่งยิ้มเบิดมื้อคือจั่งคนเป็นบ้าครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนั้นผมถามพี่น้องว่าอิหนูน้อยใส่ชุดราตรีชุดใดแล้วพี่น้องมักที่สุด คอมเมนต์นี่แทบเป็นเอกฉันท์เลยครับ คนส่วนหลายตอบว่าเป็นชุดเป็ดเทศ แล้วอิหนูน้อยก็ดันมักชุดนี้คือกันครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งกันครับว่าอิหนูน้อยใส่ชุดขนเป็ดถ่ายรูปสิเป็นจั่งใดครับ ลงเบื้องหลังไปหลายตอนแฮงอดเอาเด้อครับพี่น้องใกล้สิจบแล้วครับ แต่ตอนที่ผมพากย์เสียงมากตอนนี้ผมมักที่สุดเลยครับก่อนหน้านี้เราใส่ไปสองชุดแล้วแม่นบ่ครับนั่นก็คือชุดไทยแล้วก็ชุดที่เตรียมมาเองสีน้ำตาลไหมครับแล้วชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่สามครับเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับพอถ้าชุดเปลี่ยนลุคอิหนูน้อยก็ต้องเปลี่ยนไปครับเทิงทรงผมหน้าตาครับช่างเพิ่นก็จัดเต็มให้ซะตัวครับพี่น้องพอถ้าผลออกมามันก็สิประมาณนี้ครับโอ้โหแต่นแตนครับพี่น้องเป็นได้ครับโอ้โหเมียพญาเฮากันแต่งหน้าแล้วก็บ่ธรรมดาเดะล่ะครับมันต่างจากลุคที่ล้างถ้วยกวาดเรือนถูเรือนแฮงครับคันบ่บอกว่าเป็นอิหนูน้อยนี่ผมจำบ่ได้เลยอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อครับอารมณ์ได้เมียใหม่เลยอะครับ <laughs> ขนาดว่าอิหนูน้อยแต่งหน้าอยู่ผมก็นั่งเบิ่งแล้วก็ยิ้มไปนำอยู่นั่นล่ะครับการแต่งหน้าทำผมมันเฮ็ดให้คนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนไปได้ฮอดขนาดนี้เลยเดะครับจั่งใดก็ต้องยกความดีความชอบให้ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทุกคนเลยครับนี่ครับนั่งอยู่ สามสี่ คนนี่แหละครับพี่น้องที่เนรมิตแม่พญาเฮาออกมาให้ได้แบบนี้ครับอะปื๊ดแฮ่งตอนยิ้มแหมครับโอ้โหใจละลายว่าเมียผู้ใดวะคือเป็นตากอดตาดมแท้วะ <laughs> ทุกคนอยู่ในสตูก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันครับว่ายามอิหนูน้อยยิ้มอะสิรู้สึกว่าสดใสหลายกว่าเพราะฉะนั้นให้ยิ้มบ่อยๆคันยามเฮ็ดหน้านิ่งมันคือจั่งคนหน้าตึงหน้าเครียดโพดว่าคั่นครับ <laughs> สิว่ามักยิ้มก็บ่เชิงครับแต่ว่าคนผู้เนี้ยมักหลุดหัวหลายกว่าครับเพราะว่าอิหนูน้อยมักเป็นคนเส้นตื้นเห็นอิหยังก็หัวง่ายครับเห็นหน้าเหลืองๆสงสัยสิหิวข้าวมั้งครับผมก็เลยเอาน้ำไปกินก่อนครับมันใกล้แล้วแล้วผมว่าผมเห็นหลายคนเม้นเนาะครับว่าคันอยากให้อิหนูน้อยสูงคือบ่ให้อิหนูน้อยยืนอยู่เก้าอี้ว่าคั่นยืนน่ะยืนได้ครับแต่ว่าถ้าตกมานี่มันสิยากครับ <laughs> ก็มันสิยากจักหน่อยครับเพราะว่าบางทีเราก็อยากถ่ายขาถ่ายหยังนำจั่งซี้แหมครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าอิหนูน้อยต้องใส่ส้นสูงให้ได้หลายที่สุดครับกระโปรงอันนี้บ่แม่นว่าจัดง่ายๆเดะครับพี่น้องกระโปรงบักซุ่มไก่เฮานี่ใหญ่บักอย่างคักอะครับย่างแต่ละเที่ยนี่ต้องมีคนหอบไปนำอะครับแต่อิหนูน้อยบอกผมว่าจั่งใดบ่ครับอิหนูน้อยยอมครับเกิดมาเที่ยเดียวแล้วก็มีโอกาสอยู่เที่ยเดียวที่สิได้ใส่มันก็แม่นความที่อิหนูน้อยว่าเดะล่ะครับพี่น้องยามถ่ายรูปออกมาให้มันสวยนี่พี่ตากล้องเลาบอกว่าเราต้องแบบมีจริตจักหน่อยหนึ่งยิ้มแบบนี้แล้วก็เฮ็ดท่านี้จั่งซี้เด้อว่าคั่นผมก็บ่คิดว่าอิหนูน้อยสิเฮ็ดเป็นเนาะไปฮอดสตูดิโอนี่จัดเต็มบักอย่างคักพี่น้องโอ้โหบ่มีความว่าเขินบ่มีความว่าหยังเลยผมเห็นแต่ละท่าผมก็นึกว่าไปลักซ้อมอยู่ไสมาบุ่นล่ะครับหรือว่าตอนอิหนูน้อยเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำมันไปลักซ้อมอยู่ในห้องน้ำพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปจอบเบิ่งจักมื้ออยู่คันว่าจั่งซั้นผมว่าแม่นแท้ๆอาบน้ำแต่ละเที่ยนี่อาบน้ำโดนโดนครับ <laughs> แล้วในสายตาพี่น้องคิดว่าอิหนูน้อยใส่ชุดนี้แล้วเป็นจั่งใดแหน่ครับบอกอิหนูน้อยได้นะครับอิหนูน้อยอ่านอยู่ตลอดครับคันสำหรับผมผมอยากให้อิหนูน้อยใส่แบบนี้ในมื้อจริงเลยครับมันสิเท่ระเบิดเลยครับผมว่าแต่มันก็สิของนั่นของนี่จักหน่อยล่ะครับเบิ่งตั้งแต่การสิไปยืนถ่ายรูปข้างๆอิหนูน้อยก็ยากแล้วครับต้องค่อยๆสูดขาเข้าไปเด้ครับบ่ซั้นมันสิเหยียบชายกระโปรงครับเข้ามาแล้วบาดนี้ผมเฮ็ดท่าใดวะติครับจกถุงอีกคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้องเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ท่ามาตรฐานเลยที่พี่ตากล้องบอกให้ผมเฮ็ดครับ แต่พอถ้าใส่โบแล้วบัดนี้ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆจั่งใดก็บ่รู้ครับ ผมก็เลยถามพี่ๆว่ามีเนคไทบ่ให้ใส่เนคไทลองได้บ่ครับ มันบ่ชินตาครับพี่น้องแล้วมันเป็นแปลกๆนะครับ ทุกคนก็แนะนำว่าคันพอถ้าใส่เนคไทเข้าไปมันสิดูเป็นทางการหลายกว่า บาดนี้อีหนูน้อยน่ะอยากให้ผมใส่โบครับ ผมก็เลยตามใจเขาครับพี่น้อง ยากพี่เพิ่นได้เปลี่ยนกลับไปกลับมาอีกครับ รบกวนเพิ่นแฮงครับ แต่ทุกคนก็เฮ็ดให้ดีดีดอกครับ แล้วตอนนี้พี่อิ๋วกำลังสอนผมเฮ็ดท่าที่ผู้ชายทุกคนต้องเฮ็ดครับ นั่นก็คือท่าคุกเข่าครับพี่น้อง โอ้โห ฟีลตอนนั้นผมบอกเลยครับว่ามาเต็มแฮงครับ น้ำตาผมนี่สิไหลเลยแหละครับ ผมมาเบิ่งเจ้าของบาดนี้ผมนึกว่าแม่นผมเบิ่งหนังฝรั่งอยู่ครับ พี่ตากล้องเลาก็เลยบอกว่าจุบมือแหน่ว่าคั่น โอ้โห ผมก็เลยจัดเลยตั๊วครับพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเลยครับ เขินอีหลีครับตอนนั้น อย่าว่าแต่ผมครับ อีหนูน้อยก็เขินคือกันครับ คือท่าที่เฮ็ดมาทั้งเบิดนี่บอกเลยว่าบ่เคยเฮ็ดแบบนี้นำกันมาก่อนเลยครับ ได้มาเฮ็ดเทื่อแรกก็มื้อนี้แหละครับ แล้วอยู่ในสตูก็มีลูกโป่งพร้อมครับ ยากทุกคนต้องมาโยนลูกโป่งให้พวกผมอีกครับพี่น้อง แต่ว่าภาพที่ได้นี่บอกเลยว่าอีหนูน้อยมักบักคักครับ จนว่าตอนนี้เปลี่ยนรูปหน้าจอโทรศัพท์เป็นรูปโยนลูกโป่งนี่แหละครับ ตามจริงในแพ็กเกจที่ผมเลือกมานี่ก็คือจบส่ำนี้เด้ครับ แต่ว่าพี่ตากล้องเลาบ่ยอมครับ เลาเลยบอกว่าให้ลงไปข้างล่าง เลาบอกว่าเลาสิถ่ายแบบพิเศษให้เลยว่าคั่น แบบใดอีกน้อครับพี่น้อง